มิงมิงมาแล้วจ้า
พี่หมิงอุ้ยน่าสนุกจังเลยอ่ะ มีลูกเล่นทรายแบบนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห มันคือหลุมอะไรอะคะ
ให้ดูก็หลุมเล่นนี่แหละแล้วก็เล่นแบบนั้นแหละ
อุ้ยน่าสนุกมากเลยอ่ะ ป๊าป๊าก็อยากเล่นเหมือนกันอ่ะทำไงดีอ่ะ
ปลาตัวหนักเขา
จริงดิ อุ้ยนี่มันเปื้อนไปหมดเลยนะ
ปลาจะไปถึงตรงนั้น
หรอ อุ้ย เล่น อุ้ยถมตัวเองเลยอ่ะดูดิ อุ้ยเบาๆพี่หมิงฝุ่น
ตอนนี้อะ แม่รู้สึกว่า ทำไมพี่หมิงเล่นแบบนั้นอะลูกเดี๋ยวทรายก็ดูดหรอก
อะไรเขาบอกว่าอันนี้ทรายไม่ดูด
เขาบอกว่าทรายอันนี้เอ้ยถ้าพี่หมิงไม่เชื่อแม่พี่หมิงลองดูนะพี่หมิงเล่นไปสักพักหนึ่งอะแม่เห็นพี่หนูดีอะ แม่เห็นพี่หนูดีอะเล่นตรงนี้แหละแล้วทรายดูดนะพี่หมิง คอยดูนะ
ไม่เป็นไรหรอกแม่
คอยดูถ้าหมิงหมิงไม่เชื่อแม่นะคอยดู เจ้า เฮ้ย พี่หมิงอันนี้มันนานแล้วนะลูกชั่วโมงหนึ่งแล้วอ่ะทำไมหนูยังไม่ลุกอีกเนี่ย
แม่หนูอยากไปเล่นสไลเดอร์อะ
อ้าวอยากเล่นก็ไปสิ
แต่ลูกลุกไม่ขึ้นเนี่ย
วิ
เฮ้ย
ตายแล้วแม่ลูกลุกไม่ขึ้น หรือว่าจะโดนทรายดูด พี่หมิงแย่แล้วตายแล้วป๊าจะหาวิธีช่วยลูกยังไงอะแม่
ไอ้ก็แม่เห็นไหมแม่บอกแล้วป๊าแม่เคยเห็นพี่หนูดีอ่ะกับพี่นายพี่ขุนเขาอ่ะ
จริงดิ
ใช่โดนทรายดูดตรงนี้แหละ
พี่หมิง เราต้องเอาตัวรอดจากทรายดูดแล้วนะ ทำไงดีอะ
เราจะทำยังไงดีอ่ะ
วิ ทำไงดีแม่
แม่มันลุกไม่ถึงแล้ว
วิ
อุ้ย
มันดูดไปถึง
มันดูดแล้วอ่ะ
จะถึงหน้าอกแล้วแย่แล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วทำยังไงดีล่ะป๊าต้องหาวิธีแล้วนะ
ป้า
แล้ว
พี่หมิงอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเป็นไรนะ เร็วนะแม่ไม่งั้นพี่หมิงตุยแน่เลย
แม่ทำยังไงดีอ่ะโอ๊ยคิด
นี่ไง
ไหนแล้ว แม่ต้องเอารถจก
ใช่เอารถตักลูกระวังโดนขาลูกนะแม่
ทำยังไงเนี่ยแม่ทำไม่เป็น
แม่ อันนี้ ก็ได้
โอ้ย
แม่ทำไมมันตักขึ้นได้นิดเดียว้เองมันไม่ทันแล้วตอนนี้ลูกโดนทรายดูดเยอะมากเลย
โอ ย ไม่เป็นไรป๊าไม่เป็นไรยังไม่ถึงคอลูกหรอก
แม่ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย ตายแล้วลูกไหวไหมพี่หมิงไหวไหม
ไม่ไหวแล้ว พี่หมิง
พี่หมิงไหวไหม
ทำไงดี
แม่ใช้ตัวนั้นเลย ใช้พวกเลยขุดเลยแม่ขุดเลย เฮ้ยทำไมทรายมันเหนียวขนาดนี้ โอ้ย
อุ้ยขุดยังไงก็ยังไม่ถึง
แย่เลยเฮ้ยทำไงดีทำไงดีแม่เริ่มออกแล้วเริ่มออกแล้ว
อุ้ยป้า ได้แล้วได้แล้ว
เร็ว
เฮ้ยพี่หมิงมา
เร็วเอาทรายมันขึ้นมาอีกแล้ว
จับมือกันได้แล้ว เร็วช่วยกันเร็ว
นี่เหรอ
ใช่
นี่
ช่วยกันเร็วป้า ว้าว เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมถ้าแม่กับป้า
เป็นไงบ้าง
ไม่ช่วยพี่หมิงนะรับรองนะพี่หมิงอะตุยเลยป้า
นี่
จริง
ป้าบอกแล้วเวลาจะเล่นอะไรให้ระวังอย่าเข้าไปใกล้ตรงนั้นนะ อันตรายมาก
มาเดียวนะ
แต่บอกนะว่า
ตรงนี้มันต้องเป็นดินทรายที่มันดูดคนได้อะป้า
ใจดูลูกอีกแล้วโอ้โห
ใช่ ป้าเร็วๆรีบช่วยลูกออกมา
วิ่งออกมาจากตรงนั้นเร็ววิ่งมันอันตราย
เร็ว
แม่ สายดูดสายดูดเฮ้ย
เฮ้ยป้า
แย่แล้วพี่หมิงพอก่อน
ป้าโดนทรายดูดเหรอ
แย่แล้วพี่ช่วยป๋าหน่อย
พี่หมิงเร็วๆช่วยป้าเร็วๆพี่หมิง
ช่วยป๋าหน่อยไม่ไหวแล้วเร็วเร็วเร็ว เฮ้ย ช่วยกระโดดแบบนี้
ช่วยหรือกระโดด
ทำไงดี แม่มันไม่ขึ้นอ่ะ
เอาแม่ช่วยอีกแรงเอาป้ามาเอามือมา เห็นไม่ได้แล้วเห็นไหมแม่กับพี่หมิง
ไม่ได้แล้วรีบออกจากตรงนี้ก่อน
แม่ต้องเดี๋ยวแม่
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวแม่
เร็วเร็วเร็ว
แม่เดี๋ยวแม่
เร็วเร็ว
ต้องเดี๋ยวแม่ด้วย
เห็นไหมแม่บอกแล้วถ้าสมมติว่าเราช่วยกันนะ ถ้าเราสามัคคีกันน่ะถ้าเราสามัคคีกันน่ะเราก็จะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง
สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับเพื่อนๆทรายดูดเนี่ยมันมีอยู่นะตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นเวลาจะไปไหนมาไหนเข้าป่าก็ให้ผู้ปกครองไปด้วยนะห้ามเข้าป่าคนเดียวเด็ดขาดเลยมันอันตรายนะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแค่การแสดงนะครับ ยังไงอ่ะถ้าพวกเราสามัคคีกันนะ พลัง ต้องเอาชนะทุกอย่างอย่างแน่นอนยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องAmingmingTVด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
บายมวย